ที่นี่นะคะเป็นที่ที่แบบว่าพี่ๆเขาสอนเข้าใจมากๆ สอนแล้วเห็นภาพสอนแล้วรู้สึกว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องใช้แค่ความจำแต่ว่าเราสามารถเข้าใจเนื้อหามันได้ด้วยค่ะ ชื่อนางสาวจรรยาพร เรืองเดชอนันต์ชื่อเล่นชื่อว่าข้าวโพดค่ะ ตอนนี้สอบติดที่คณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ค่ะจริงๆ การเรียนกวดวิชาครั้งแรกนะคะ เกิดขึ้นตอนม.1 ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะเป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกว่าเรียนในห้องเรียนไม่รู้เรื่องค่ะ มันเป็นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณครูสอนไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เลยบอกคุณพ่อกับคุณแม่ว่ามันไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ เราจะต้องหาที่เรียนพิเศษแล้วล่ะ เพราะว่าไม่งั้นในห้องเรียนนะคะ หนูอาจจะแบบโอ้ตาย เพราะว่าเรียนไม่ได้ค่ะ รู้จักจากเว็บไซต์ผ่านทางออนไลน์ค่ะ ก็ดูค่ะว่าคณะที่เราจะเข้าอะค่ะ มีใช้คะแนนวิชาอะไรบ้าง เกณฑ์การใช้คะแนนแต่ละวิชามันกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ดูว่าแต่ละมหาวิทยาลัยที่เข้าอะค่ะ มีรอบไหนบ้างในคณะที่เราสนใจ ดูว่าในวิชาที่เราจะต้องสอบอะค่ะ ใช้เรื่องอะไรในการสอบบ้าง มีเรื่องอะไรสอบมากสอบน้อย แนวข้อสอบที่จะออกเป็นประมาณไหนอะค่ะ ก็จะมีวิชาที่จะต้องเรียนตอนเช้าอะค่ะ แต่ว่าถ้าวันไหนไม่มีเรียนตอนเช้าก็มักจะไปอ่านตอนบ่ายกับตอนเย็นแล้วก็ตอนกลางคืนค่ะ เพราะว่าส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเองอะค่ะ เป็นคนที่แบบสมองแล่นในช่วงบ่ายช่วงกลางคืนช่วงดึกค่ะ ก็จะเป็นการเรียนแล้วก็อ่านหนังสือ แบบว่าเน้นเนื้อหาในการสอบค่ะ แล้วก็ทำข้อสอบเก่าแล้วก็ทำการบ้านที่พี่เขาให้ค่ะ อ่านหนังสือแบบไม่เครียดค่ะเพราะรู้สึกว่าถ้าเราเครียดเมื่อไหร่อะค่ะ เหมือนแบบต้องเอาทุกอย่างเข้าตัวเข้าตัวเข้าตัวแล้วกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรเข้าเลยค่ะ ก็อ่านหนังสือแบบค่อยๆอ่านแต่ว่าเก็บให้ครบค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราอะจดจำแล้วก็เข้าใจในรายละเอียดได้ดีค่ะ เวลาเรียนนะคะแบบพอเรียนกับพี่เขาตัวต่อตัวอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบมีโอกาสได้ถามคำถามที่เราสงสัยหรือว่าแบบเอ๊ะถ้าเราแบบทำวิธีอื่นอย่างเงี้ยจะได้ไหมพี่เขาก็จะตอบเราได้เลยค่ะ ก็เวลาสงสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็จะสามารถตอบคำถามเราได้ดีมากๆค่ะ พี่เขาก็จะอธิบายให้เราเข้าใจค่ะ แล้วก็เวลาพี่เขาสอนนะคะพี่เขาก็จะสอนให้เราเข้าใจแล้วก็เห็นภาพค่ะ เรียนกับพี่โบ๊ทพี่ลูกหมีแล้วก็พี่พิมพ์ค่ะ พี่โบ๊ทนะคะเรียนคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์คือแบบประทับใจในการสอนของพี่เขามากค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาตลอดมาค่ะ เวลาเรียนฟิสิกส์อะค่ะ จะเรียนด้วยความจำมาตลอด เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่เข้าใจฟิสิกส์เลยค่ะ เพราะฟิสิกส์มันเป็นเหมือนวิชาที่แบบ มันเหมือนจะอยู่รอบตัวนะ แต่มันไม่เห็นภาพอะค่ะ แบบเอ๊ะ แล้ว การเคลื่อนที่อย่างเงี้ยมันแบบโอ้ใช่มันอยู่รอบตัวเราจริงแต่มันนึกภาพไม่ออกค่ะ แต่ว่าพี่เขาจะสามารถอธิบายให้แบบนึกภาพออกแล้วก็รู้สึกว่ามันใกล้ตัวเราได้มากกว่าเดิมค่ะ ส่วนพี่ลูกหมีนะคะ เรียนชีวะแล้วก็ความถนัดแพทย์ค่ะ อย่างตอนเรียนนะคะพี่เขาอ่ะก็จะบอกว่าเวลาเราทำข้อสอบอะค่ะเราควรจะต้องมี mindset ยังไงในการทำข้อสอบ เพราะว่าอย่างข้อสอบความถนัดแพทย์มันจะมี part จริยธรรมที่แบบเราอาจจะต้องใช้ mindset ในการตอบคำถามพี่เขาก็จะบอกว่าตอนเราทำเนี่ยเราควรจะคิดแบบไหนเพื่อที่จะได้ตอบคำตอบที่ถูกค่ะ พี่โบนะคะ พี่โบจะทำให้เราเห็นภาพของฟิสิกส์ได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพอเจอในห้องสอบเราก็จะแบบ เอ๊ะ อย่างนี้เราเข้าใจนะ ข้อสอบแบบนี้เราเคยเห็นมานะ อะไรแบบนี้ค่ะ พี่ลูกหมีนะคะ พี่ลูกหมีก็จะแบบบอกว่าเราควรจะคิดแบบไหนเวลาทำแล้วก็พี่ลูกหมีก็จะให้ทำข้อสอบ แล้วก็ดูว่า เอ๊ะ เรายังมีจุดไหนที่ไม่ได้ไหม พี่เขาก็จะช่วยเติมในส่วนที่เรายังไม่ได้ค่ะ พี่พิมพ์เป็นคนที่อธิบายข้อสอบ หรือว่าโจทย์ที่ทำได้ละเอียดมากๆค่ะ เวลาเราเจอข้อสอบในห้องสอบค่ะ เราก็จะรู้สึกว่า อ๋อ ข้อแบบนี้เราเคยเจอมาแล้ว แล้ววิธีการทำควรจะต้องทำแบบไหนค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณที่สอนแล้วก็ตอบคำถามที่หนูถามทุกคำถามเลยค่ะ ชอบดูหนังชอบดูซีรีส์ค่ะ เรื่องล่าสุดที่ดูคือ Doctor Romantic ค่ะ BTS ค่ะ เพลงล่าสุดคือ Seven ค่ะ เวลาที่เหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะนอนค่ะ เพราะรู้สึกว่าการนอนมันเป็นการที่เรา reset ร่างกายแล้วก็สมองตัวเองได้ดีมากๆค่ะ คือมีความคิดที่ว่าถ้าสมมติว่าเมื่อไหร่ที่เราเครียดหรือว่าเหนื่อยเกินไปแล้วเรายิ่งทำเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมีประสิทธิภาพที่ไม่ค่อยดีค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะรู้สึกว่าเราควรพักแล้วค่อยกลับมาเริ่มทำใหม่เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดค่ะ ก็เวลาสอบอะค่ะพี่เขาอะจะบอกว่าข้อสอบมันมีแนวแบบไหนบ้างแนวแบบนี้ควรจะทำแบบไหนเพื่อที่จะประหยัดเวลาแล้วก็ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าบางครั้งเวลาเราเจอข้อสอบอะค่ะ เราอ่านโจทย์ปุ๊บเรายังไม่รู้เลยว่าโจทย์เขาให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเรียนปุ๊บพี่เขาก็จะบอกว่าแนวโจทย์อะมันมีแบบนี้นะ แล้วถ้าเราเจอโจทย์แบบเนี้ยเราควรจะทำแบบไหนค่ะ ที่นี่นะคะเป็นที่ที่แบบว่าพี่ๆเขาสอนเข้าใจมากๆ สอนแล้วเห็นภาพสอนแล้วรู้สึกว่าบางครั้งเราไม่จำเป็นจะต้องใช้แค่ความจำแต่ว่าเราสามารถเข้าใจเนื้อหามันได้ด้วยค่ะ แล้วก็พี่เขาจะพร้อมตอบคำถามเราทุกๆอย่างที่เราถามเลยค่ะ เชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะมาเรียนที่นี่เพราะว่าพี่ๆเขาสอนดีมากๆค่ะ